สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่สองร้อยหกสิบสาม จี๊ดจี๊ดเจ้าหนูขนทองตัวน้อยพยักหน้ารับเร็วจี หลังจากนั้นมันก็ปรัดวูบกระโดดไปหยุดตรงมุมหนึ่งในห้องโถงพร้อมใช้มือน้อยๆของมันชี้ไปยังแผ่นศิลาที่แตกหักชิ้นหนึ่งพี่ใหญ่หลิงเทียนกลิ่นอายที่ข้าว่ามันเคยอยู่ในนี้แต่ไม่รู้ทำไมกลิ่นอายนั่นมันกลับหายไปทันทีที่พวกเรามาถึง หืมแปลกนัก มีเรื่องแบบนั้นด้วยหรือต้วนหลิงเทียนอดประหลาดใจขึ้นมาเสียไม่ได้ เมื่อได้ฟังเรื่องราวประหลาดจากเสี่ยวจินเขาค่อยๆเดินไปสำรวจแผ่นศิลานั่นทันที แผ่นศิลานี่ ต้วนหลิงเทียนเทียนนั่งยองๆลงพยายามจะหยิบยกแผ่นศิลาที่แลไปคล้ายตราประทับชิ้นหนึ่งขึ้นมาแต่ทว่ากลับไม่อาจหยิบยกมันได้ ราวกับศิลาแผ่นเล็กๆนี่เชื่อมติดกับพื้นโถงอย่างไรอย่างนั้น แต่ทว่าด้วยพลังวิญญาณของต้วนหลิงเทียนที่แผ่ออกไปสัมผัสรอบๆเขาบอกได้ทันทีว่าวัตถุดิบที่ใช้สร้างแผ่นศิลานี้เป็นคนละชนิดกับที่ใช้ปูโถง ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆกล้ามเนื้อทั่วร่างของเขาขยายขึ้นมาในขณะที่คว้าจับแผ่นศิลานี้ด้วยสองมือ ครู่ต่อมาความแข็งแกร่งจากทั้งร่างก็ปะทุออกมาด้วยกำลังทั้งหมด ฉุดดึงอย่างสุดแรงจนหน้าแดงก่ำทว่ามิคาดคิดเลยว่ากำลังกว่า หนึ่งพันสิบเอ็ด ช้างแมมมอธโบราณกลับไม่อาจดึงแผ่นศิลาที่ตั้งอยู่บนพื้นนี่ขึ้นมาได้ เรียกได้ว่าไม่ขยับสักนิดก็ว่าได้ ไอหินบ้านี่ ทำไมมันหนักขนาดนี้ล่ะต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเขาลองใช้มือเคาะศิลานี่ดูและลองค้นหาในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด แต่สุดท้ายเขาก็ไม่รู้เลยว่าไอแผ่นศิลาบัดซบนี่มันทำมาจากอะไรกันแน่ กล่าวได้ว่าต่อให้จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดยังมีชีวิตอยู่มันก็ไม่รู้ว่าแผ่นศิลานี่มันทำมาจากอะไร เพราะจากในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดศิลาที่หนักที่สุดในทวีปเมคาล่องยังด้อยกว่าแผ่นศิลานี่หลายขุม แผ่นศิลานี่มันมีขนาดเล็กๆเท่านี้แต่ต้วนหลิงเทียนกลับไม่สามารถขยับมันได้สักนิด เสี่ยวจินไหนเจ้ามาลองดูหน่อยว่าสามารถขยับแผ่นศิลานี่ได้หรือไม่ต้วนหลิงเทียนหันไปมองเจ้าหนูตัวน้อย จะยังไงเสี่ยวจินก็เป็นถึงสัตว์อสูรปีศาจแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่สามความแข็งแกร่งของเสี่ยวจินเหนือเขาไปเยอะ เจ้าหนูตัวน้อยก็ไม่รอช้ารีบไปทดลองหยิบยกทันทีแต่ทว่าถึงแม้เจ้าหนูตัวน้อยจะมีความแข็งแกร่งสูงถึงสี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ช้างแมมมอธโบราณมันก็ไม่อาจขยับเขยื้อนแผ่นศิลานี่ได้แม้แต่องคุลี เฮ้ยนี่มันแผ่นศิลาอะไรกันแน่ต้วนหลิงเทียนถึงกับหน้าเหวอเมื่อเห็นเรื่องราวตรงหน้า เพราะจะยังไงหนึ่งช้างแมมมอธโบราณนั้นก็เทียบได้กำพละกำลังถึง หนึ่งหมื่น จิน หนึ่งจินศูนย์ ห้ากิโลกรัม นั่นหมายความว่าความแข็งแกร่งสี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ช้างแมมมอธโบราณนั่นมันเทียบเท่ากับกำลังระดับสี่สิบล้านจิน แล้วกำลังสี่สิบล้านจินนี่มันหมายความว่ายังไงน่าหรือ หากจะแปลงเป็นหน่วยวัดที่เขาใช้เป็นปกติในโลกที่แล้ว สี่สิบล้านจินนี่ก็เทียบเท่าได้กับ สองหมื่น ตัน บัดซบศิลาแผ่นกระจึงเดียวนี่ มันมีน้ำหนักมากกว่า สองหมื่น ตันอีกอย่างนั้นเหรอต้วนหลิงเทียนอึ้งค้างไปอย่างสิ้นเชิงขณะจ้องไปยังแผ่นศิลาตรงหน้าแร่ที่มวลหนาแน่นมากที่สุดในโลกยังไม่หนักเท่านี้ ตอนนี้เองเสียงกรีดร้องของเสี่ยวจินพลันดังขึ้นเข้าหูต้วนหลิงเทียน ชิงงง ครู่ต่อมาเขาก็เห็นประกายกระบี่เรืองวูบขึ้นในอากาศฟาดฟันไปยังแผ่นศิลานั่น เป็นเจ้าหนูตัวน้อยที่ใช้กระบี่วิญญาณระดับห้าด้วยพลังงานทั้งหมดกระทั่งครึ่งก้าวพลังสายฟ้าชั้นสูงก็ถูกใช้ออกมาจู่โจมแผ่นศิลานั่นเต็มพลัง เปรียงงง กระบี่ที่จู่โจมออกด้วยความแข็งแกร่ง หกพันห้าร้อย ช้างแมมมอธโบราณซัดปะทะเข้ากับแผ่นศิลาอย่างจังแรงกระแทกอัดทำลายก่อเกิดเป็นคลื่นหน้ากลาดซัดพุ่งกระจายไปทั่วโถงฝุ่นละอองต่างปลิดปลิวคลักคลุ้งวุ่นวาย จี๊ด เสียงเจ้าหนูตัวน้อยดังขึ้นออกมาเผยความอับจนปัญญาเมื่อฝุ่นเริ่มจางหายไป ต้วนหลิงเทียนเองก็เริ่มลืมตาหันไปมองแผ่นศิลาแล้วนั่นก็ทำให้เขาต้องเบิกตากว้างพร้อมขยี้ไปมาด้วยความเหลือเชื่อนี่นี่มันคืออะไรกันแน่แผ่นศิลาบ้านนี่มันทำจากหินอะไรกัน ทานรับกระบี่ที่จู่โจมออกด้วยพลังทำลายว่า หกพันห้าร้อย ช้างแมมมอธโบราณเข้าไปเต็มๆแต่รอยขีดข่วนเท่าเส้นขนแมวยังไม่มี จะอย่างไรการจู่โจมของเจ้าเสี่ยวจินกระทั่งเกล็ดที่แข็งปานกรอกแกร่งของนิ่มสีชาติยังต้องบังเกิดรอยอยู่บ้าง แต่นี่เจ้าเสี่ยวจินทุ่มพลังทั้งหมดลงมือเต็มแรงกลับไม่อาจสร้างได้แม้รอยขีดข่วน พี่ใหญ่หลิงเทียน แผ่นหินบ้านนี้ช่างแข็งยิ่งนักข้าทำอะไรมันมิได้เลย หัวน้อยๆของเสี่ยวจินส่ายไปส่ายมาอย่างอับจนหนทางก่อนจะคอตกลงเล็กน้อยอย่างสลด มันเก็บกระบี่วิญญาณไปแล้วยืนเป็นหนูหงอยอยู่ข้างๆข้าเห็นแล้วต้วนหลิงเทียนหัวเราะออกมาอย่างขมขื่นก่อนที่จะยื่นมือไปลูบตรวจดูแผ่นศิลาเบื้องหน้าและเขาก็ไม่พบอะไรผิดปกติสักเพียงนิด ทว่าแผ่นศิลานี้กลับมีอักษรประหลาดสลักเอาไว้และตัวอักษรพวกนั้นต้วนหลิงเทียนก็ไม่รู้จักแม้แต่ตัวเดียว นี่มันตัวอักษรอะไรกันอีก ดูเหมือนจะไม่ใช่อักขระอักษรที่ใช้กันทั่วไปในทวีปเมคาล่อง เมื่อจนปัญญาจะอ่านเองต้วนหลิงเทียนก็ทำได้แค่ลองค้นในความทรงจำจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดอีกครั้ง ทว่าความทรงจำชั่วชีวิตทั้งสองชาติภพของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด มันก็ไม่เคยเห็นอักขระและตัวอักษรเช่นนี้มาก่อนเลย อะไรกันกระทั่งจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดยังไม่เคยเห็นอักขระอักษรพวกนี้เลยหรือต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจขึ้นมา เมื่อได้รับรู้เรื่องราวพิสดารนี้ ดูจากขนาดและรูปร่างของแผ่นศิลาที่น่าจะเป็นตราประทับนี่ ท่าทางชิ้นส่วนมันจะขาดหายไปครึ่งหนึ่งต้วนหลิงเทียนใช้มือลูบไล้ไปยังแผ่นศิลาเพื่อหาความผิดปกติ มือของเขายังรู้สึกเย็นเยือกราวกับลูบจับก้อนน้ำแข็งอย่างไรอย่างนั้น สุดท้ายต้วนหลิงเทียนก็อดรนทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาเริ่มแผ่ซ่านพลังวิญญาณออกมาถ่ายเทลงไปยังแผ่นศิลาก้อนนี้เพื่อดูว่าจะได้เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมหรือไม่จากการใช้พลังวิญญาณสำรวจเนื้อในของแผ่นศิลานี้ แต่ทันใดนั้นเองในขณะที่พลังวิญญาณของต้วนหลิงเทียนแทรกซึมเข้าแผ่นศิลา เหตุการณ์ไม่คาดฝันพลันบังเกิด วุ้มมม ต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง ที่คล้ายสายลมยะเยือกอันน่าสะพรึงกลัวสายหนึ่งกำลังพัดจู่โจมกลับมา พลังวิญญาณของเขาสั่นสะท้านขึ้นโดยพลัน มันเป็นขุมพลังลึกลับสายหนึ่งที่กำลังเริงร่าคล้ายปลาได้น้ำไหลทวนกระแสพลังวิญญาณของเขามาด้วยความเร็วสูง ซ้ำร้ายมันยังมุ่งหน้าไปยังดวงจิตของเขาในฉับพลัน วินาทีนั้นความสิ้นหวังพลันก่อเกิดขึ้นในใจของต้วนหลิงเทียนโดยไร้ซึ่งความต้านทานใดๆขุมพลังวิญญาณอันน่าสะพรึงกลัวนี้มีอำนาจเหนือกว่าพลังวิญญาณของเขาไปคนละโลก แม้พลังวิญญาณของอาวุโสคงแห่งเมืองหงฟ้าก็ยังด้วยราคาไม่คู่ควรนำมากล่าวเปรียบเทียบกับขุมพลังวิญญาณนี้ความต่างของมันเสมือนดั่งความห่างระหว่างสวรรค์และโลก บ้าเอ๋ยกระทั่งจากพระพดิกบาชบาตมาเกิดยังไม่มีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งทรงอำนาจถึงขีดขั้นนี้ดวงจิตบัดซบนี่มันเป็นใครกันแน่หลายหลากความคิดแล่นพล่านในศีรษะต้วนหลิงเทียน เจ้าเป็นใครกันแน่พลังวิญญาณของต้วนหลิงเทียนสั่นสะท้านขึ้นในทันใดเมื่อเขาพยายามสื่อสารกับขุมพลังวิญญาณอันน่ากลัวที่กำลังแล่นอยู่ในกระแสพลังวิญญาณของเขา กล่าวให้ถูกต้องก็คือขุมพลังวิญญาณนี้กำลังแทรกซึมทะลวงฝ่าพลังวิญญาณของเขา และมุ่งหน้าไปยังดวงจิตของเขา ต้วนหลิงเทียนย่อมคุ้นเคยกับความรู้สึกเช่นนี้ เพราะในปีนั้นวันที่เขามายังโลกใบนี้ใหม่ๆและได้ครอบครองร่างของต้วนหลิงเทียนก็มีดวงจิตของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดที่แผ่ซ่านพลังวิญญาณขุมหนึ่งอันน่าสะพรึงกลัวหมายทำลายดวงจิตเขาและยึดครองร่าง อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาสัมผัสและรับรู้ได้อย่างชัดเจน แม้จะเป็นดวงจิตของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดในตอนนั้นก็มีขุมพลังวิญญาณที่ต่ำต้อยกว่าดวงจิตประหลาดนี่ไม่น้อย จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเป็นตัวตนที่ดำรงอยู่ณจุดสูงสุดของทวีปเมคาล่องทั้งดวงจิตของมันยังเรียกได้ว่าดำรงอยู่มาแล้วสองชาติภพผ่านการเคี่ยวกรำมาก็มากมาย จนบรรลุขีดขั้นความน่าสะพรึงกลัวเหนือกว่าผู้ใดในช่วงชีวิตที่สองของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดยังไร้ผู้ใดสามารถต้านทานพลังวิญญาณของมันได้พลังวิญญาณของมันนับว่าบรรลุขีดขั้นสุดที่ผู้อื่นจะคิดคาดแล้ว แล้วทำไมดวงจิตนี่กลับเหนือล้ำทรงพลังยิ่งกว่าหรือข้าจะเข้าใจอะไรผิดเพียงความคิดนี้ผุดขึ้นมาในหัวต้วนหลิงเทียนเขาก็สัมผัสได้ว่ายามนี้ดวงจิตนั่นได้เข้ามาถึงสำนึกในใจเขาเรียบร้อยแล้ว และทันใดนั้นเองก็มีเสียงหนึ่งดังชัดขึ้นในใจต้วนหลิงเทียนทั้งมันยังเป็นเสียงที่ชั่วร้ายนักเจ้าหนู เจ้าต้องโทษที่ชะตาเจ้าอาภัพอับโชคนัก หากเจ้ามิใช้พลังวิญญาณของเจ้าถ่ายทอดลงมายังตราผนึกมารบัดซบนี้จนคล้ายเป็นสะพานเชื่อมทางรอดให้ข้าข้าคงออกจากตราผนึกมารบัดซบนี้ไม่ได้ ทั้งหมดต้องขอบใจเจ้าแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า และในที่สุดข้าก็หนีจากป้ายสะกดมารบัดซบนั่นได้เสียที ไอ้หนู ตอนนี้ตราบใดที่ข้าทำลายดวงจิตของเจ้าได้ข้าก็จักยึดครองร่างกายของเจ้าและยามนั้นข้าก็จักออกไปตามหาวิญญาณส่วนที่เหลือของข้า เมื่อวิญญาณส่วนที่เหลือรวมกับวิญญาณหลักของข้าได้แล้วล่ะก็ ยามนั้นข้าจักไปล้างผลาญไอ้ตัวอุบาทที่สะกดข้าไว้ฮ่าฮ่าฮ่า พร้อมๆกันกับเสียงที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายแฝงความหยิ่งโสดังขึ้น ดวงจิตของต้วนหลิงเทียนก็สั่นสะท้านขึ้นโดยพลัน ตอนนี้เองพลังวิญญาณที่ต้วนหลิงเทียนเร่งเร้าออกมาฝืนต้านทาน ก็ถูกพลังวิญญาณอันกล้าแกร่งสั่นไหวทำลายไปจนหมดสิ้นดวงจิตเองก็เริ่มสถานสะเทือนอย่างหนัก ดวงจิตของมารร้ายกำลังพุ่งมาด้วยความเร็วสูงหมายปะทะดวงจิตของเขาให้พินาศย่อยยับ ไม่สีหน้าต้วนหลิงเทียนซีดลงโดยพลันเขาตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงกับแค้นใจ เมื่อดวงจิตของเขาถูกทำลายลงนั่นหมายความว่าเขาจะหายไปจากโลกใบนี้อย่างสิ้นเชิง ถึงแม้ร่างกายของเขาจะยังคงมีชีวิตอยู่แต่นั่นก็เสมือนเปลือกเปล่าไร้วิญญาณไม่ใช่เขาอีกต่อไป แต่เรื่องราวทั้งหมดที่กำลังบังเกิดและอุบัติขึ้นตอนนี้ไม่ใช่อะไรที่ต้วนหลิงเทียนจะมีปัญญาโต้ตอบหรือทำอะไรได้สักนิด อีกทั้งในสำนึกสติของต้วนหลิงเทียนนั้นดวงจิตที่กำลังพุ่งมาหมายทำลายดวงจิตของเขานั้นยังแข็งแกร่งทรงพลังยิ่งกว่าจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดในวันนั้นเสียอีก ปังงงง ในที่สุดดวงจิตของมารร้ายนี่ก็พุ่งปะทะเข้ากับดวงจิตของต้วนหลิงเทียนอย่างจัง ร่างของต้วนหลิงเทียนสั่นสะท้านขึ้นโดยพลันเขารู้สึกเวียนหัวคล้ายคนกำลังจะหน้ามืด วินาทีต่อมาต้วนหลิงเทียนผู้คิดว่าดวงจิตเขาคงต้องถูกทำลายแน่แล้วเมื่อสัมผัสได้ว่าตัวเองยังอยู่และไม่ได้วูบหายไป ก็ต้องประหลาดใจขึ้นมาเพราะไม่คิดว่าดวงจิตของเขาแค่เพียงสั่นไหวสถานไปเท่านั้นและตอนนี้มันก็เริ่มที่จะกลับสู่สภาวะปกติสติของเขาเองก็ค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆสุดท้ายความรู้สึกคลื่นเหียนวิงเวียนก็หายไปอย่างสิ้นเชิง เอ๊ะอ้าวข้ารอดหรือและในตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนก็พบว่าในสำนึกสติของเขานั้นดวงจิตของมารร้ายที่ไร้กาจและทรงพลังอย่างน่าพรั่นพรึงนั่นดูเหมือนจะสลายหายไปที่ใดแล้วก็ไม่รู้ไร้ซึ่งร่องรอยใดๆฟ้าสนั่นกึกก้องกลับต้องได้เพียงละอองพิรุณหมายถึงว่าวังอลังการแต่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย หืมหรือว่าสำหรับต้วนหลิงเทียนแล้วฉากเรื่องราวนี้กลับคุ้นเคยไม่น้อย หรือว่าไอมารบัดซบนั่น มันจะประสบชะตากรรมเดียวกันกับจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดในวันนั้น มันต้องพบพานกับปัญหาใหญ่เพราะกฎเกณฑ์บางอย่างของสวรรค์และโลกเป็นแน่ นี่เพราะดวงจิตและวิญญาณของข้าไม่ใช่คนของโลกใบนี้มันจึงไม่อาจยึดครองและทำลายได้ทั้งไม่เพียงแต่มันกระทำไม่สำเร็จดวงจิตมันกลับต้องมาถูกทำลายเสียเองเพราะพยายามกระทำเช่นนี้ คราวซวยของมันแท้ๆต้วนหลิงเทียนคลี่ยิ้มออกมาอย่างโล่งอก ดวงจิตเจ้าจักแข็งแกร่งแล้วอย่างไรคิดทำลายดวงจิตของข้าหรือ รนหาที่ตายฮือหือดูเหมือนจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดจะมีสหายร่วมชะตากรรมแล้ว พี่ใหญ่หลิงเทียนท่านสีหน้าท่าทางท่านช่างและดูโรคจิตยิ่งนักตอนนี้เองเจ้าหนูตัวน้อยที่งงกับเรื่องราวเห็นสีหน้าท่าทางต้นหลิงเทียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุดท้ายก็ยิ้มเสยะออกมาก็อดไม่ได้ที่จะร้องขึ้น รอยยิ้มได้ใจของต้นหลิงเทียนหุบลงทันทีเมื่อได้ยินเสียงเจ้าหนูน้อยร้องทัก ทั้งยังรู้สึกหน้าร้อนเผาละอายไปไม่น้อย ในเวลาเดียวกันนั้นเองณสถานที่อันไกลโพ้นแห่งวิหารที่งามพิลาสราวกับวิมานสวรรค์แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บนเกาะลอยฟ้าพลันบังเกิดการสั่นไหวกลางอากาศทั้งยังมีกระแสพลังขุมหนึ่งกระเพื่อมออกไปเป็นวงเล็กน้อย ฮ่าฮ่าฮ่า เฮยหมิงข้ามิคิดคาดจริงๆว่าเจ้าจักโชคร้ายได้ถึงเพียงนี้ วิญญาณหลักของเจ้ากลับถูกผู้ใดก็ไม่รู้ทำลายไปเสียอย่างนั้น เสียงหัวเราะดังสนั่นลั่นขึ้นในเสียงหัวเราะนี้ยังเต็มไปด้วยความยินดีอย่างถึงที่สุดราวกับเป็นเสียงหัวเราะรับวันประกาศอิสรภาพอย่างไรอย่างนั้น ทันใดนั้นเอง หมอกเมฆเหนือวิหารที่งดงามปานวิมานสวรรค์นี้ก็กระจัดกระจายออกไปด้วยร่างหนึ่งพุ่งขึ้นมาว่องไวปานสายลมคนลอยตัวอยู่กลางอากาศสูดรับสายลมอาบไล้แสงแดดอย่างเงียบงัน ร่างนี้กลับเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ชุดที่สวมใส่เป็นสีฟ้าครามใบหน้าและดูหล่อเหลาไม่น้อยรูปร่างสมส่วนตอบรับกับท่วงท่าอิริยาบถเบาสบายคล้ายสายลมทำให้แลดูแล้วเป็นบุรุษที่โดดเด่นนัก คิ้วทั้งคู่ยังแกร่งกล้าปานดาบอันแหลมคม หว่างคิ้วยังแผ่พุ่งอำนาจและกลิ่นอายสูงสง่าไม่น้อย ในตาสีครามสงบนิ่งราวกับทะเลสาบไร้ระลอกเผยประกายคมกล้าออกมาราวกับจะมองเห็นแล้วซึ่งความจริงอย่างลึกถึงทุกสิ่ง ตอนนี้ใบหน้าของชายหนุ่มผู้นี้เริ่มคลี่ยิ้มออกมา ท่าทางคนกำลังพบพานเรื่องราวยินดีอย่างหนักหนา มันยิ้มเสียเจิดจ้าจนราวกับว่ามันไม่เคยได้พบพานกับความสุขมาเนิ่นนานแล้ว ทันใดนั้นเองอากาศรอบๆพลันบิดเบือนสั่นไหวเล็กน้อย วูบวูบ ปรากฏร่างสองร่างที่วูบไหวกระพริบมาหยุดด้านข้างชายหนุ่มอย่างพร้อมเพรียง ทั้งสองร่างกลับเป็นชายชราทั้งคู่ คนหนึ่งสวมชุดสีฟ้าส่วนอีกคนสวมใส่ชุดสีแดง ท่านเจ้าตำหนักชายชราทั้งสองจับจ้องมองไปยังชายหนุ่มด้วยความเคารพ ท่าทางของพวกมันยังดูนอบน้อมนัก เอาล่ะข้าจะออกไปข้างนอกสักระยะหนึ่ง ช่วงนี้พวกเจ้าทั้งสองคงต้องรับผิดชอบเรื่องราวทั้งหมดของตำหนักเมคาครามนี้แทนข้าสักระยะชายหนุ่มมองไปยังร่างชายชราทั้งสองก่อนที่จะสะบัดมือส่งตราประทับแทนตัวไปให้แก่พวกมัน ตราประทับนี้เป็นสีครามดั่งผืนฟ้าในวันไร้เมฆพร้อมกันนั้นก็มีรอยสลักคล้ายสายลมพัดพาขดเกลียวแลไปกลับคล้ายมังกรฟ้าตัวหนึ่ง ขอรับท่านเจ้าตำหนักหลังจากชายชราชุดสีแดงรับตราประทับมอบอำนาจมา มันก็รับคำอย่างสุภาพท่าทางของมันและคนชราชุดฟ้านั้นนอบน้อมเสียจนไม่กล้าแม้แต่จะไม่สุภาพหรือเสียกริยาใดๆสักเพียงเล็กน้อย ดูท่าแล้วความเคารพของพวกมันที่มีต่อชายหนุ่มในชุดสีครามนี้คงฝังลึกลงกระดูกสลักยังก้นบึ้งของวิญญาณแล้ว เกรงว่าต่อให้ชายหนุ่มชุดครามผู้นี้สั่งให้พวกมันมอบชีวิตของพวกมันมา พวกมันก็ไม่แม้แต่จะขมวดคิ้วสักเพียงนิด เพราะชายหนุ่มผู้นี้คือเจ้าตำหนักของพวกมัน สำหรับพวกมันแล้วเจ้าตำหนักคือผู้ที่มีสถานะสูงส่งที่สุดในใจของพวกมัน เอาล่ะ เจ้าทั้งสองกลับไปเถอะชายหนุ่มกล่าววาจาออกมาอย่างไม่แยแสอะไร และเมื่อกล่าววาจาจบคำร่างชายชราทั้งสองก็ค่อยๆจางหายไปในอากาศ ความเร็วของชายชราสูงล้ำนักเพียงชายหนุ่มกล่าวคำพวกมันก็พุ่งร่างลงไปในทันใดเหลือทิ้งไว้เพียงภาพติดตา ส่วนชายหนุ่มนั้นยังคงลอยตัวเหนือตำหนักที่ตั้งอยู่บนเกาะลอยฟ้าอย่างเงียบงัน เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านนี้ถึงแม้ดวงจิตของข้ายังคงอยู่แต่มันก็ถูกสะกดเอาไว้ตลอดเวลายามนี้จิตวิญญาณรองของเฮยหมิงกำลังจักสลายไปพร้อมกันกับจิตวิญญาณหลักของมัน ในที่สุดข้าก็กลับมาควบคุมตัวเองได้อีกครั้ง พอมาคิดดูแล้ว ทั้งหมดก็กว่า ยี่สิบสาม ปีแล้วที่ข้าจากมาไม่รู้ว่าเพราะอะไรทว่าในแววตาชายหนุ่มกลับเริ่มสั่นไหวพร่ามัวขึ้นหางตายังเปียกชื้นเล็กน้อยราวกับมันจดจำได้ถึงเรื่องราวบางสิ่ง และนั่นทำให้มันต้องบังเกิดความสะทกสะท้อนในอารมณ์ขึ้นมา ท่าทางการแสดงออกของมันยังเต็มไปด้วยความซับซ้อนนัก บางครั้งมันก็เต็มไปด้วยความเสียใจบางครั้งก็เต็มไปด้วยความน่าสงสารบางครั้งก็เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ในที่สุดชายหนุ่มผู้นั้นก็หลับตาลงหยาดน้ำตาใสๆเริ่มไหลรินออกมาหากข้าเลือกได้ข้าจักเลือก ยี่สิบสาม ปีที่ข้าสูญเสียไป ความพิเศษและอำนาจอันใดข้าล้วนไม่เอาแล้ว พริบตาต่อมาร่างชายหนุ่มก็นิ่งค้างในอากาศก่อนที่จะค่อยๆจางหายไป ที่แท้คนกลับไปแล้วทิ้งไว้เพียงภาพติดตา ภายในหลุมลึกของบึงแห่งความตาย เพียงทางถ้ำเบื้องหน้าก็ซ่อนอยู่ในหลุมลึกอันมืดมิดแล้วไม่ต้องกล่าวถึงเลยว่าภายในที่เป็นโถงคล้ายวิหารหรือพระราชวังอะไรทำนองนั้นจะถูกผู้ใดค้นพบ ส่วนตอนนี้ภายในโถงนั้น ไอ้เจ้าดวงจิตที่ทรงพลังนั่นดูเหมือนมันจะบอกว่าเมื่อครู่เป็นดวงจิตหลักของมันสินะ แล้วมันยังบ่นพร่ำเพ้อถึงจิตวิญญาณรองอะไรนั่นดูเหมือนว่าดวงจิตของมันเมื่อครู่จะไม่ใช่ดวงจิตที่สมบูรณ์ของมันต้วนหลิงเทียนที่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นบ่นพึมพำออกมา บ้าเอ้ยขนาดนั่นไม่ใช่ดวงจิตสมบูรณ์ของมัน แต่ข้ายังสัมผัสได้ว่า พลังวิญญาณของมันยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเมื่อหลายปีที่ผ่านเสียอีกน่าเสียดายนักที่ครั้งนี้ดวงจิตของมันกลับถูกทำลายสลายหายไปจนหมดสิ้นไม่ได้ทิ้งความทรงจำอะไรไว้ให้ข้าเหมือนจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆจากนั้นก็นึกถึงเรื่องราวสุดอันตรายเมื่อครู่อีกครั้ง ในขณะที่นึกก็อดไม่ได้ที่จะสยิวไปทั่วทั้งกายขึ้นมา สุดท้ายเขาก็คิดได้ว่าที่แท้เพราะอะไร บางทีที่เขาสามารถหลอมรวมกับความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดได้คงเป็นเพราะดวงจิตของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดซุกซ่อนอยู่ในตัวเขาเป็นเวลาหลายปี ส่วนดวงจิตที่แข็งแกร่งเมื่อครู่มันเป็นเพียงคนนอกเท่านั้น ข้ายังจะโลภได้อีก แค่ที่ข้ารอดมาได้ครั้งนี้ก็นับว่าเป็นผลลัพธ์ไม่เลวข้าสมควรพอใจได้แล้วต้วนหลิงเทียนลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่จะส่ายหน้าไปมา คนที่ในใจไม่รู้จักคำว่าพอก็ไม่ต่างอะไรจากอสรพิษคิดกลืนกินคชสารคำกล่าวนี้นับว่าไม่ผิดแม้แต่น้อย ในขณะเดียวกันนี้ต้วนหลิงเทียนก็ตื่นตระหนกในใจไม่น้อยในการดำรงอยู่ของดวงจิตลึกลับที่ดูท่าแล้วจะแข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเสียอีก ตอนนี้เขาเต็มไปด้วยความสงสัยใคร่รู้นัก มันเป็นตัวอะไร เขานึกภาพออกเลยยามเจ้าของดวงจิตนั่นยังมีชีวิตมันคงเป็นตัวตนที่สูงส่งเหนือจินตนาการแน่ หากตัวเขาได้รับความทรงจำของตัวตนเช่นนั้นมาหลักก็คงเป็นประโยชน์อย่างมาก บางทีเขาอาจจะเข้าถึงและได้รับบางสิ่งที่เหนือขีดขั้นจินตนาการของเขาก็เป็นได้ เพราะจะอย่างไรเขาก็สัมผัสได้ชัดเจนว่าเพียงดวงจิตหลักที่ไม่สมบูรณ์ของมัน ยังแข็งแกร่งกว่าดวงจิตสมบูรณ์ของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็ฟื้นความรู้สึกกลับมาสู่ปัจจุบันสายตาของเขาจับจ้องไปยังตราผนึกมารที่คล้ายจะแตกหักไม่สมบูรณ์บนพื้นอีกครั้งจากที่ไอดวงจิตทรงพลังนั่นกล่าวดูเหมือนแผ่นศิลานี้จะเป็นป้ายสะกดมารหรือตราผนึกมารอะไรทำนองนั้นสินะ แล้วไอตราผนึกมารนี่มันคืออะไรกันล่ะ ต้วนหลิงเทียนเอื้อมมือออกไปตามสัญชาตญาณคิดคว้าจับตราผนึกมารนี่ขึ้นมาชมดูให้หายสงสัย แต่ในขณะที่เขาเอื้อมมือออกไปรอยยิ้มขื่นขมก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของต้วนหลิงเทียนนี่เพราะเขานึกขึ้นได้ว่ากระทั่งเจ้าเสี่ยวจินใช้ความแข็งแกร่งและกำลังทั้งหมดของระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่สามยังไม่อาจแม้แต่จะทำให้ตราผนึกมารนี่ขยับได้เพียงองคุลี แล้วเขาจะยกมา ทว่าความคิดของเขายังไม่ทันสิ้นสุดเขาก็ต้องอึ้งค้าง ดวงตาของต้วนหลิงเทียนพลันเบิกโพลงขึ้นแทบถลนจับจ้องไปยังตราผนึกมารในมือและนิ่งค้างไปราวกับตัวโง่งมอ้าวข้าข้าหยิบมันขึ้นมาได้ไงล่ะเนี่ย จี๊ดจี๊ดเจ้าหนูตัวน้อยที่ยืนหงอยเหงาอยู่ด้านข้าง เมื่อเห็นเรื่องราวตรงหน้ามันก็ตกใจอย่างเห็นได้ชัด รีบส่งเสียงกล่าวถามออกมาในทันใดพี่ใหญ่หลิงเทียน ท่านทำได้อย่างไรกันท่านกลับสามารถยกแผ่นหินประหลาดนี้ขึ้นมาได้จริงๆข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมาพร้อมระบายลมหายใจข้าก็ไม่คิดว่าความแข็งแกร่งของข้าจะเพิ่มพูนขึ้นแต่อย่างไรดูท่าแล้วคงมีความเป็นไปได้อย่างเดียวเท่านั้นคืออยู่ๆตราประทับนี่ก็กลับกลายเป็นเบาขึ้นมา ตราประทับกลับกลายเป็นเบาเจ้าหนูตัวน้อยพุ่งร่างกระพริบวูบลงไปยังแผ่นศิลาเบื้องหน้า ครู่ต่อมามันก็ใช้กรงเล็บน้อยๆตะปบไปแล้วยกขึ้นมา จี๊ดเจ้าหนูขนทองตัวน้อยที่ยกตราประทับขึ้นมาพร้อมพามันบินขึ้นในอากาศก็ร้องออกมาอย่างดีใจท่าทางตื่นเต้นไม่น้อยมันไม่ลืมที่จะส่งเสียงไปหาต้วนหลิงเทียนพี่ใหญ่หลิงเทียนมันกลับกลายเป็นเบาแล้วจริงๆว่าแต่อยู่ดีๆยายมันเบาลงได้เล่า นั่นสิทำไมมันถึงเบาลงได้ ต้วนหลิงเทียนมองไปยังเสี่ยวจินที่กำลังลอยตัวพร้อมอุ้มตราประทับอยู่หัวใจของเขาก็สั่นไหวไม่น้อยเป็นไปได้หรือไม่เพราะไอดวงจิตทรงพลังนั่นสลายหายไป เช่นนั้นตราประทับจึงกลับคืนสู่น้ำหนักปกติของมัน ถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันยากที่จะเข้าใจว่าเพราะอะไรกันแน่ แต่ต้วนหลิงเทียนก็คาดว่าคงเป็นเพราะเรื่องนี้ ตราผนึกมารงั้นหรือหรือมันผู้นั้นเป็นมารร้ายที่ถูกตราผนึกมารนี่กักขังสะกดไว้กัน แต่เพราะข้าดันใช้พลังวิญญาณแทรกซึมลงไป จึงกลายเป็นเปิดทางให้มันออกมา เมื่อเขานึกย้อนถึงเรื่องราวและคำพูดก่อนหน้าของอีกฝ่ายต้วนหลิงเทียนก็พอจะคาดเดาเรื่องราวบางอย่างได้ หากเป็นเช่นนี้จริงๆงั้นครั้งนี้เป็นข้าทุ่มหินทับเท้าตัวเองแล้วว่าโชคดีนักที่ดวงจิตของข้าไม่ใช่ดวงจิตของโลกใบนี้และได้รับการคุ้มครองจากกฎเกณฑ์บางอย่างหาไม่แล้วข้าคงได้ตายเพราะการตรวจสอบนั่นก่อนหน้าแน่ๆต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าอีกครั้งในใจยังหวั่นหวาดขึ้นมา เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นน่ากลัวและอันตรายนักหากเป็นไปได้เขาไม่อยากพบพานกับเรื่องราวเช่นนี้อีกเป็นครั้งที่สองในชีวิต เรื่องน่ากลัวแบบนี้คนคงไม่มีวันได้พบเจอชั่วชีวิตแต่ข้ากลับต้องเจอกับมันถึงสองครั้งสองคราแล้ว นับว่าโชคของข้ายังคงเป็นอะไรที่ท้าทายสวรรค์นักต้วนหลิงเทียนหัวเราะออกมาอย่างขื่นขม หลังจากที่เหม่อลอยครุ่นคิดอยู่นานในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็คืนสติอีกครั้งหลังจากครุ่นคิดพึมพำอยู่คนเดียว หลังจากนั้นเขาก็ไปหยิบตราประทับศิลานี่มาจากเจ้าเสี่ยวจินที่กำลังพามันบินไปทั่วและชมดูอยู่ครู่หนึ่งเมื่อไม่พบอะไรแปลกๆหรือพิสดารอื่นเขาก็โยนมันลงไปเก็บในแหวนมิติช่างมันก่อนแล้วกัน ข้าค่อยตรวจสอบมันอีกครั้งในอนาคต ถึงแม้เขาจะไม่รู้ว่าตราผนึกมารอะไรนี่มันทำอะไรได้บ้างแต่จะอย่างไรมันก็สามารถผนึกดวงจิตที่ทรงพลังนั่นเอาไว้ได้มันควรจะมีความพิเศษอะไรบางอย่าง และลึกๆแล้วต้วนหลิงเทียนยังรู้สึกได้ว่ามันต้องเป็นสมบัติล้ำค่าอะไรสักอย่างเป็นแน่ ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนกับเจ้าหนูตัวน้อยก็พากันเดินสำรวจห้องโถงนี่อย่างระวัง แต่เมื่อไม่พบอะไรสุดท้ายหนึ่งคนหนึ่งหนูก็คิดกลับ แต่ก่อนที่จะกลับต้วนหลิงเทียนพลันแหงนมองไปยังไข่มุกเรืองแสงเม็ดเคืองบนเพดาน ก่อนจะหันไปมองเจ้าเสี่ยวจินที่กำลังจ้องมองมาตาแป๋วและบอกมันให้ขึ้นไปสอยไข่มุกนั่นลงมาเสีย เมื่อต้วนหลิงเทียนได้รับไข่มุกจากเจ้าเสี่ยวจินและทยอยเก็บมันลงแหวนมิติโถงที่เคยสว่างไสวก็กลับกลายเป็นมืดมิดกระทั่งมองไม่เห็นนิ้วมือตัวเอง แต่ความมืดนี้ก็ไม่ได้อยู่นานเพราะต้วนหลิงเทียนพลันจุดเปลวเพลิงหลอมศาสตราขึ้นมา ส่องสว่างอีกครั้ง แล้วในปีนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผู้อาวุโสกุลต้วนคนนี้เห็นได้ชัดว่าถูกฝ่ามือซัดทำร้ายดวงใจไม่ผิดแน่ต้วนหลิงเทียนหันไปมองยังโครงกระดูกของต้วนโหยวอีกครั้งก่อนที่จะครุ่นคิดข้าละสงสัยนักว่าท่านพ่อยังมีชีวิตอยู่หรือไม่หากเขายังมีชีวิตอยู่แล้วเขาไปไหนกัน ใจต้วนหลิงเทียนเองก็ไม่ได้หวังอะไรไว้มากนัก ต้วนโหยวคนนี้ดูเหมือนจะเป็นผู้อาวุโสรุ่นเดียวกับบรรพชนผู้ก่อตั้งซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญครึ่งก้าวธรรมชาติ กระทั่งผู้เชี่ยวชาญครึ่งก้าวธรรมชาติยังเอาชีวิตมาทิ้งในบึงแห่งความตายนี่ ส่วนบิดาที่หายตัวไปของเขา ในปีนั้นยังเป็นแค่ผู้ฝึกยุทธระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่หนึ่งที่เพิ่งทะลวงด่านมาเท่านั้น ปล่อยท่านไว้นี่แล้วกันถือเสียว่าให้ท่านได้พักอยู่ที่นี่ต้วนหลิงเทียนถอนสายตาออกจากโครงกระดูกแล้วเดินออกจากห้องโถงไปพร้อมกับเสี่ยวจิน ต่างค่อยๆกลับออกไปตามเส้นทางเดิม เมื่อเดินออกมาจากบริเวณโถงต้วนหลิงเทียนเองก็คุ้นเคยกับทางเดินในถ้ำดีแล้วเขาจึงเร่งฝีเท้าขึ้นมากว่าเดิมไม่คิดรอช้าและค่อยๆสำรวจอะไรแล้ว เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงทั้งคู่ก็มาถึงทางออก เอาละเสี่ยวจิน พวกเรากลับขึ้นไปกันเถอะต้วนหลิงเทียนกระโดดขึ้นไปนั่งบนหลังเจ้าเสี่ยวจินที่ขยายร่าง หลังจากนั้นหนึ่งคนหนึ่งหนูก็ลอยขึ้นไปด้วยความเร็วสูงออกจากหลุมลึกนี่กลับสู่ผิวดินอีกครั้ง ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ลองไปตระเวนหาทั่วบึงแห่งความตาย สุดท้ายเขาก็ไม่พบร่องรอยหรือเบาะแสใดๆเกี่ยวกับบิดาเขาเลย หลังจากใช้เวลาไปกว่าสิบวันต้วนหลิงเทียนก็ค้นหาทุกซอกทุกมุมของบึงแห่งความตายจนทะลุปรุโปร่งแต่เขาก็ไม่ได้พบอะไรทั้งสิ้น บางครั้งผลลัพธ์เช่นนี้ก็อาจจะดีที่สุดแล้วสุดท้ายต้วนหลิงเทียนก็จากบึงแห่งความตายมาพร้อมกับเจ้าเสี่ยวจิน ตอนนี้ทั้งคู่แทบไร้ซึ่งเรี่ยวแรงใดๆแล้ว ในช่วงเวลาสิบวันมานี้นอกจากจะไม่ได้กินได้ดื่มดีๆยังไม่ได้พักผ่อนอย่างสบายด้วยซ้ำต่างตึงเครียดเพราะเฝ้าระวังสัตว์อสูรกันไม่น้อย พี่ใหญ่หลิงเทียนเราเข้าเมืองไปหาของดีๆกินกันเถอะข้าหิวยิ่งเจ้าหนูตัวน้อยที่อยู่ข้างๆต้วนหลิงเทียนที่ยืนมองบึงน้ำเบื้องหน้ากล่าวออกมาในตาคู่หยกยังเผยประกายโหยหาความรักความเมตตาออกมา อะไรเจ้าตัวเล็ก ปากเจ้าอยากก่อการร้ายอีกแล้วหรือแต่ก็ดี ข้าเองก็อยากไปอาบน้ำดีที่โรงเตี๊ยมเช่นกันเอาหลักนั้นเราไปกันเถอะต้วนหลิงเทียนให้เจ้าเสี่ยวจินขยายร่างใหญ่ขึ้น และกระโดดขึ้นหลัง หลังจากนั้นก็ให้เจ้าเสี่ยวจินบินไปยังเมืองที่อยู่ใกล้ๆเพียงไม่นานทั้งคู่ก็มาถึงเมืองนั้น เมืองประจำมณฑลตะวันฉาย ต้วนหลิงเทียนพาเจ้าหนูที่หดตัวกลับมาอีกครั้งเดินเข้าเมืองตะวันฉายไป หลังจากที่เดินเข้าเมืองตะวันชันชัยมาแล้วต้วนหลิงเทียนก็เดินไปตามทางที่แออัดเนืองแน่นไปด้วยผู้คนทั้งยังมีรถม้าลากเกวียนต่างๆนาสวนไปสวนมากันเต็มไปหมดแถวรถม้าเองก็ยังถอดยาวไปราวกับงูยักษ์ตัวเขื่องเสียงพ่อค้าแม่ขายตะโกนโหวกเวกโวยวายเชิญชวนลูกค้าให้มาซื้อหาสิ่งของบรรยากาศในเมืองนี้นับว่าครึกครื้นไม่น้อย เมืองประจำมณฑลย่อมใหญ่โตกว่าเมืองทั่วไป แต่หากนำไปเทียบกับเมืองหลวงแล้วก็ยังด้อยกว่าเยอะ ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็พบโรงเตี๊ยมที่อยู่บริเวณตลาดอันคาข้างคึกคักไปด้วยผู้คนบริเวณกลางเมืองเขาก็เข้าไปจองห้องพักพร้อมอาบน้ำก่อนในทันใดเมื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาเจ้าหนูตัวน้อยออกไปหาเหลาอาหารที่อยู่ใกล้เคียง ต้วนหลิงเทียนเลือกโต๊ะริมหน้าต่าง หลังจากที่สั่งอาหารสำหรับตัวเอง สองถึงสาม จานเขาก็มองออกไปยังถนนเบื้องล่างที่เต็มไปด้วยความคึกคักนั่งชมดูผู้คนมากมายเดินสวนไปสวนมากันอย่างหนาตาเมืองนี้คนเยอะจริงๆและดูวุ่นวายชะมัด หืมทันใดนั้นเองเหมือนจะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งต้วนหลงเทียนพลันหันไปจับจ้องมองไปยังประตูหน้าเหลาอาหารในทันใด ตอนนี้ปรากฏร่างหนึ่งชายหนึ่งหญิงเดินเคียงคู่เข้ามา ชายหนุ่มนั้นอายุราวๆสามสิบปีท่วงท่ากริยาและแววตาของมันเชิดหยิ่งแลคล้ายจะดูแคลนไปเสียทุกผู้คน แต่ทว่าสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของต้วนหลิงเทียนก่อนหน้าหาใช่มันไม่กลับเป็นสตรีที่เดินเคียงมากับมัน